บริษัทบางจากรีเทลนะครับ ปัจจุบันก็เราดำเนินธุรกิจร้านกาแฟอินทนินนะครับปัจจุบันเราดำเนินธุรกิจอินทนินมาแล้วเนี่ยเป็นเวลา สิบห้า ปีนะครับ แล้วก็มีสาขาของอินทนินอยู่ เจ็ดร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับ ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีนี้เราก็มีแผนในการขยายสาขาเพิ่มต่อไปในปีหน้านะครับ ก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะขยายสาขาของอินทนินให้ครบ หนึ่งพัน สาขาในปีหน้านะครับ แล้วก็ในปีนี้เองฉลองครบรอบ สิบห้า ปีเนี่ยเราก็มีการนำเสนอทั้งเรื่องของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับ เรื่องของเอ่อการสร้างคุณค่าของรสชาติที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของโกโก้ที่เข้มข้นนะฮะถูกใจลูกค้า แล้วก็การออก รายการส่งเสริมการขายการตลาดต่างๆ ที่ที่โดนใจลูกค้านะครับ ทั้งคนรุ่นใหม่แล้วก็คนทำงานทั่วไปด้วยนะครับว่าในธุรกิจปัจจุบันเนี่ย ชาไข่มุกนะครับ ก็คงเป็นอีกเทรนด์หนึ่งที่ที่ลูกค้าทั่วไปนะโดยเฉพาะในกลุ่ม Gen ที่เป็น Gen Gen Y หรือ Gen Z เนี่ยให้ความสนใจนะครับ นั้นชาไข่มุกก็จะเป็นอีกอีกธุรกิจหนึ่งหรือว่าอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เหมาะสมในการที่จะนำมาให้บริการกับลูกค้านะครับนั้นเราก็เลยคิดว่า ทาง DAKASI เองก็มีมีศักยภาพในการที่จะเป็นชาไข่มุกที่เป็น original จากทางไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งเรื่องของรสชาติเรื่องของ ชื่อเสียงของ DAKASI เองก็สามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าของทาง อินทนินได้ด้วยนะครับ ก็ชาไข่มุกเองเนี่ยอย่างที่ที่เรียนนะครับ ก็คงจะดูเรื่องของ ชาไข่มุกมีต้นกำเนิดมาจากไต้หวันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่า แบรนด์ที่มีมีศักยภาพแล้วก็มีความนิยมของลูกค้านะครับ ก็จะมาช่วยตอบสนองความความต้องการของลูกค้าได้นะครับแผนการเปิดขยายสาขาที่เป็นชาไข่มุกของ DAKASI เองในในบางจากแล้วก็วางแผนไว้ว่าภายในรอบสามปีนะฮะระยะเวลาแผนสามปีเนี่ยก็คงจะเปิดให้ได้ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบสาขานะครับตอนนี้ก็จะวันนี้ก็จะเป็นวัน grand opening สาขาแรกนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า ก็จะมีเปิดอีกสาขาหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ก็จะเปิดได้สองสาขาก่อน
อ่าจริงๆคือแบรนด์ของเราคือมาตั้งแต่ สองพันเก้า แล้วนะครับ คือตอนนั้นคือเรา เป็นแบรนด์ที่มาจากไต้หวัน แล้วก็เราถือว่าเป็นเจ้าแรกที่เอาชาชงสดทุกแก้วคือมาไต้หวัน ซึ่งเราก็ขยายธุรกิจมาที่เมืองไทยประมาณ สิบสอง ปีแล้ว แล้วตอนนี้คือมองว่าเป็นเป็นเวลาที่เราสามารถคือขยายมากขึ้นในทั่วประเทศ แล้วก็มองว่าคือบางจากเป็น partner ที่ดีมากๆสำหรับคือการขยายตรงนี้นะเรามองว่าคืออ่า basic สองสามอย่างนะครับ คือ definitely คือ quality ของคุณภาพของสินค้าของเราเป็นอย่างหนึ่งคือที่เราเน้นแล้วก็การที่อ่าเราเป็นแบรนด์ไต้หวัน แล้วก็ supply chain ของเราอ่ะจริงๆคืออ่าเป็นทั่วโลกเลย so เราจริงๆคือมีความสามารถที่มี innovation ที่สูง แล้วก็อ่าแบรนด์ของเราจริงๆที่ผ่านมาเราจะมีหลายๆสินค้าที่ออกมาคือถือว่าเป็น first to market บางจาก definitely คือมีเป็นเป็นอ่าเป็นเป็นองค์กรที่ที่มีประสบการณ์ในด้านนี้คือเยอะมากอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้คือ definitely เป็น strength ของบางจาก แต่อีกอย่างหนึ่งที่เรามองคือเรื่อง value ของบางจากด้วย คือเป็นส่วนหนึ่งที่เรามองว่าอ่าตรงกันมากๆอ่าเรามองว่าชาเอ่อตลาดชานมไข่มุกจริง ๆ คือยังสามารถขยายได้เยอะยิ่งอยู่ในตลาดของปั๊มน้ำมันด้วย เรามองว่าอันนี้ยังมีโอกาสเติบโตเยอะมาก ซึ่งอ่ามองว่าบางจากก็เป็น partner ที่ perfect มากสำหรับคือการการอ่าขยายด้วยกันคือคือเราอืมเหมือนที่เมื่อกี้บอกคือจริงๆคือเรามีแผนที่ว่าคือขยายขยายแบรนด์ DAKASI ภายในบางจากคืออย่างน้อยประมาณ ร้อยห้าสิบ สาขาภายใน สาม ปีนะครับอืมนอกจากนอกจากในสาขาบางจากคือจริงๆคือแบรนด์ DAKASI ก็มองว่าอ่าอยากเป็นที่หนึ่งเนาะคือในในตลาด ซึ่งเรามองว่าคือเราอยากเปิดถึงประมาณ ห้าร้อย สาขานะครับคือภายใน ห้า ปี
เอ่อเราคงเอ่อฝากให้ผู้บริโภคทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะครับเอ่อเรามีบริการในเอ่อสาขาของที่เป็นร้านกาแฟอินทนินแล้วนะครับเราก็มีบริการของชาไข่มุกเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับในช่วงเปิดสาขาใหม่เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเอ่อทั้งที่ร้านอินทนินแล้วก็ชาไข่มุก DAKASI ด้วยนะครับเพราะว่าเรามีจัดส่งเสริมการขายร่วมกันทั้งทั้งสองทั้งสองแบรนด์ด้วยนะครับเอ่อราคาเริ่มต้นของ DAKASI ก็ประมาณแก้วละห้าสิบบาทนะครับก็ราคาที่ทุกท่านสามารถดื่มได้ทุกวันนะครับแล้วก็เมื่อมาดื่มอินทนินแล้วก็สามารถนำเอ่อมาใช้เป็นส่วนลดร่วมกันกับทางร้าน DAKASI ได้ด้วยครับก็เปิดที่สาขาพัฒนาการแห่งนี้เป็นแห่งแรกนะครับแล้วก็สาขาวิภาวดีนะครับเป็นแห่งที่สอง